ไม่ทำแบบนี้เอาไบบเดียวมั้งน่าบัวันก็มัางไ้เ่หรอเ

มืมือิไนู้วนี่มือสาเล่นแล้วนะินก็ต้องหยิบลากเสียาหยิบลากจากมือไม่ล่ะคนหอใครักคนซึ่งเป็นแบ่งเปชนวมตีต่อได้ทุตีต่อได้อะไรแบบนี้นะล่างน้อง รางันสอ,องพัน